วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าเนื้อพิคันย่ากันครับผมกับ
ไข่ดอง
ไข่ดองญี่ปุ่น โคตรอร่อย
อือหือ
คือทุกอย่างมันเรียกว่าลงตัว
อื้อหือ
perfect แบบ สวัสดีครับผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าเนื้อพิคันย่ากันครับผมกับ
ไข่ดอง
ไข่ดองญี่ปุ่นเราทำสไตล์ญี่ปุ่นนะแต่วันนี้ครับผมก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเราได้ตู้เย็นมาใหม่นี่จาก Electrolux เป็นแบรนด์พรีเมียมจากสวีเดนหลังจากที่เราเปรยๆว่าเราอยากได้ตู้เย็นใหม่
งั้นเราต้องเปอร์เยอะ
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เลยไปเรามาดูตู้เย็นกันดีกว่า นี่เป็นตู้เย็นใหม่ล่าสุดจาก Electrolux ครับผมเปิดออกมาซึ่งความพิเศษของเขาเขามีช่อง Taste Seal เป็นช่องที่อุณหภูมิคงที่ -2 องศาซึ่งช่องนี้เนี่ยเขาจะคงความสดใหม่ของอาหารเนี่ยได้นาน 7 วันโดยไม่ต้องแช่แข็งหมายถึงว่าเนี่ยเราเอาเนื้อมาใช่ไหมเราก็ไว้ช่องนี้เลยอยู่ได้นาน 7 วันปกติเราได้เนื้อมายัดเข้าช่องฟิตแต่เนี้ยอยู่ในเนี้ย7
ใช่ใช่
วันไม่ต้องแช่ช่องฟิตทำให้เราสามารถเอามาใช้ได้เลยเดี๋ยวเราเนื้อเนี่ยไปทำและที่สำคัญของตู้เย็นตู้นี้ครับเขาจะคงความเย็นเนี่ยให้คงที่และทั่วถึงทั้งตู้เย็นเลยทำให้แบบว่ามันเย็นทั่วถึงแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยจะยัดของอะไรเยอะแยะก็สามารถเย็นได้
อ๋อ อืม อืมอืม คือไม่ว่าจะชั้นบนกับชั้นล่างอ่ะคืออุณหภูมิเดียวกันเลยเหรอเราจะยัดเท่าไหร่ก็ยัดได้เลยเหรอ
ใช่ แบบมันจะคงที่ทำให้อาหารยังสดใหม่ได้อีกนี่ห้องฟิตของเรานี่เราใช้จริงๆนะเราใช้เต็มๆเลยนะเพราะว่าของบ้านผมมันเยอะยัด2ตู้ก็ไม่พอ
อ๋อ
จริงๆแล้วตู้เย็นนี้ก็สามารถเก็บได้หมดอะหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ว่าจะเนื้อหรืออาหารทะเลคือสามารถคงความสดของอาหารได้ดีมาก
อืม
ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก
อันนี้คือเน้นที่คงความสดของอาหารได้ดีใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือเนื้อหลักๆอ่ะผมสายเนื้อไงก็รู้สึกชอบมากเลยเพราะว่าอย่างเนื้อเนี้ยเรามาถึงแช่ช่องฟรีซก่อนเลยถ้าเรายังไม่ได้กินในส่วนแก๊ง3ชิ้นนี้เดี๋ยวเราก็จะกินแล้วมันก็ยังสดได้อยู่แต่ผมชอบช่องพิเศษของเขาเนี่ย
เออ อืม ใช่ใช่
Taste Seal เนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องเอาเนื้อมาแช่ช่องฟรีซอ่ะเราเอาเนื้อใส่ตรงเนี้ยเสร็จหยิบมาทำกินได้เลยไม่ต้องรอไปเราไปทำกินดีกว่า
อืมอืมอืม อืม วันหลังเอาแซลมอนมาแช่ดีกว่า
ได้แซลมอนอะไรแช่ได้หมดเลยอาหารทะเลแช่ได้หมดเลย
เออ
Let's go มาเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าวันนี้เราทำข้าวหน้าเนื้อพิคันย่ากับไข่ดองญี่ปุ่น
เดี๋ยวเขาทำไข่ให้
จัดไปอย่างแรกก็ต้องมีก็คือเนื้อพิคันย่าครับผมหรือเนื้อสันนอกติดมันแต่นี้เราเป็นเนื้อ
อืม
Black Angus
มาจากออสเตรเลียอันนี้เป็นเนื้อนำเข้านำเข้า
วากิวเนื้อวากิวครับผมแล้วก็ยักษ์ชิ้นใหญ่มากหนามากอันนี้เราสั่งตัดมา
เทียบกับ เทียบกับข้อมือเขานี่ดูความหนา
เราทำ เรียกว่าเนื้อพิคันย่าจานยักษ์ละกันแล้วก็ไข่ที่เราจะต้องมาทำไข่ดองครับผม หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นไข่อะไร มันต้องเป็นไข่ที่กินดิบได้ครับผม
ใช่
แปะสติกเกอร์เรียบร้อยจาก SPL เป็นไข่ที่กินดิบได้เพราะว่าถ้าไข่ธรรมดามันอาจจะมีแบคทีเรียอะไรต่างๆนานาเรามาดูของที่ต้องทำไข่กันดีกว่าอย่างแรกของเราก็จะมีโชยุญี่ปุ่นครับผมแล้วก็สิ่งที่ไปทำอะไรอ่ะ
เขาเพราะเขาไม่น่าใส่เสื้อตัวนี้มาทำกับข้าว
ใครพาใส่อะไรมาทำครัว
แล้วเขาเอา
สิ่งที่เราจะทำไข่ดองญี่ปุ่นเนี่ยหลักๆที่เราจะต้องมีก็คือซอสโชยุญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้ามีเนี่ยมันจะญี่ปุ่นแท้ๆเลยเป็นเหล้าครับผมมิรินของญี่ปุ่นเป็นเหล้าหวานเอาไว้ทำอาหารญี่ปุ่น ประมาณนี้และมาในส่วนของเนื้อสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออันนี้จะเป็นซอสซุกิยากิเอาไว้ผัดก่อนที่เราจะมาย่างเนื้อกันแล้วก็หลักๆเลยครับผมเกลือเราใช้เกลือหมักเนื้อ แล้วก็จะมีพริกไทยแบบพิเศษหรือพริกไทยกำปอดเป็นพริกไทยจากเขมรฝั่งกัมพูชาของเราซึ่งเขาบอกว่าพริกไทยตัวนี้เป็นพริกไทยที่อร่อยที่สุดในโลกและมันมี3ชนิดผมเอามารวมกันเลยให้มันอร่อย นี่หอมใหญ่เดี๋ยวเราเอาไว้หั่นแล้วก็ทำเป็นซอสราดข้าวก่อนโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยข้าวญี่ปุ่นซึ่งผมหุงไว้แล้วนู่นตากล้องกูซูมไปดูหม้อหุงข้าวแล้ว แล้วก็เราก็จะกินให้อร่อยๆก็เป็นวาซาบิเพิ่มรสชาติความเป็นญี่ปุ่นของเขาไป เฮ้ยเสร็จยังเนี่ยเฮ้ยโอเคจัดการแยกไข่เราจะใช้แต่ไข่แดงนะครับผมใช้ทั้งหมดกี่ฟอง3ฟองแล้วกันตอกใส่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาช้อนตักแยกเราหา Tupperware ครับผมมาเพื่อเราจะได้ใส่ซอสและตัวไข่มันจมทั้งหมดตัวไข่แดงจมทั้งหมดแล้วก็ไปเอา Tupperware เก่าๆมาในระหว่างที่โบกำลังแยกไข่เรามาทำน้ำดองกันอย่างแรกของเราโชยุญี่ปุ่นครับผมจะใช้1 cup ของอันนี้ใครมีทำอาหารน่าจะมีพวกถ้วยตวงอยู่แล้วเนาะเราจะใช้1ถ้วยโชยุ1ถ้วยครับผม
บีบแรง
มันไม่ออกเยี่ย ประมาณ1ถ้วยของนี้ใส่ลงไป นี่ และมิรินเราจะใช้ครึ่งถ้วยของอันนี้แต่เราก็มีที่ตวงเหมือนกันเราใช้แค่ครึ่งถ้วยก็พอ
อันนี้คือเหล้าใช่ไหมคะใส่เยอะๆใส่เยอะๆได้
เหล้าเดี๋ยวมันจะเมา ดมดู
ชอบ
เป็นเหล้าหวานรสชาติจะหวานๆหน่อยใส่เข้าไปแค่นี้เลยสูตรนี้ผมโทรไปถามคนญี่ปุ่นมาโอจิจังถามโอจิจังมา
เอาเหรอ
เขาบอกว่าเวลาเขาดองเขาใช้ประมาณนี้พอไม่ต้องมีอะไรเยอะ
เอาเหรอ
สับต้นหอมญี่ปุ่นใส่จบเลย แค่นี้เลยจริงๆเว้ยเธอสูตรญี่ปุ่นแท้ๆเขาคือแบบบ้านๆเขาทำกันอย่างนี้
อ๋อ อืม
ใส่ไปตักดีเว้ยต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาไข่ขาวหยิบเอาดิหยิบแค่นั้นแหละแหละจุ่มไปจุ่มไปบึ้ม
เออเออยังไง อย่างเงี้ยเหรอ
โอเคไข่ขาวนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
เอาตัวก็ทำอะไรก็ทำไปสิ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วรอนี่ไงรอนี่ไงลูกมือผมช้า อ่ะแล้วไปขโมยต้นหอมมาใส่ต้นหอมสักเล็กน้อยครับผมถ้าเป็นต้นหอมญี่ปุ่นจะดีมากแต่อันนี้เราไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็ประมาณนี้เราจะใช้เวลาดองทั้งหมดประมาณ12ชั่วโมง กำลังอร่อยอ่ะแต่ของจริงเราก็ทำไว้แล้ว12ชั่วโมงใครจะมานั่งทำครับผมนี่อันนี้คือไข่ดอง12ชั่วโมงที่เราดองไว้เรียบร้อยครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่เดี๋ยวเราพักเอาไว้เรามาทำส่วนเนื้อกันดีกว่า
อืม จริง อืม งั้นเราปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อนมาเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะสับหอมแล้วเดี๋ยวจะผัดส่วนโบผมจะให้บดพริกไทยเพราะพริกไทยต้องบดเองครับผมอ่ะจัดการเลยบดไม่หมดเลยทำไมไม่ทำให้หมดไปเลยอ่ะ
มันจะได้ละเอียดไงทำทีละครึ่งไงเดี๋ยวก่อนถ้าให้เขาทำก็อย่าเพิ่งบ่นสิ
โอเค โอเคส่วนผมก็หั่นหอมแล้วกัน หั่นเป็นแว่น เดี๋ยวหอมพอเราไปผัดเดี๋ยวมันจะเหี่ยวลงไปอีกนี่อุ้ยกลิ่นหอมมาก
ใช่
ไม่หมายถึงอันเนี้ยกลิ่นหอมเนี่ยหอมมากเลยโอเคเปิดเตาดีกว่าเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเราจะผัดเนยกับหอมใหญ่ให้มันหอมเริ่มหิวครับผมนี่คือมื้อเช้ามื้อเช้าของเรา3คนทั้งตากล้องด้วยแล้วก็คนทำด้วยครับผมอ่ะเอาหอมใหญ่ลงไป
มันหอมอ่ะ
เราจะผัดหอมให้หอมผัดให้มันมีความแบบว่าเกรียมๆก่อนนะพอผัดไปเนี่ยเดี๋ยวหอมมันเริ่มยุบครับผมเดี๋ยวบางคนถามอุ้ยใส่ทำไมเยอะจังมันไม่เยอะนะจริงเดี๋ยวมันก็ยุบแล้วโอเคระหว่างนี้ไปจัดการซับเลือดที่เนื้อเดี๋ยวเราจะมาจี่เนื้อกันซับให้แห้งๆเลย ซับเข้าไปหูเนื้อยักษ์จริงถ้าเราทอดถ้าเราจี่เซียอย่างนี้นะไม่สุกถึงข้างในอ่ะน่าจะได้กินแบบว่าเป็นแบบบูแลอ่ะมีการเทียบระดับไซส์เนื้อว่ะคือ
ใหญ่กว่าแขนอีก เนื้อใหญ่กว่าแขน
พูดเลยว่าเนื้อของเราชิ้นนี้น่าจะกินแบบบูแลแบบยิ่งอีกขั้นกว่าแลอ่ะปานีตเหลือเกิน
ยิ่งกว่าแล โอ้อย่าแซวส
เราทำอาหารต้องปานีตใช่ไหมิลายเนื้อสวยมากอันนี้ A อะไร A3 A4 A4 หมายถึงกระดาษ A4 อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ตกมุกให้เลยหอมใช้เวลาทอดน่าจะประมาณ5นาทีนานอยู่เนื้อใช้เวลาทอดประมาณสักด้านละ3นาทีพอของกรอบๆพอแล้วไม่ต้องซับแล้ว
ก็เธอบอกเอาให้แห้งอ่ะ
มันแห้งแล้ว เอาพริกไทยเอาเกลือลงเลยเดี๋ยวเอาเกลือลงให้เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมเพราะเดี๋ยวมันจะเค็มไม่ใช่หรอกมันจะไหม้ไอตัวเกลือตัวพริกไทยเนี่ยตัวไหม้เลยใส่พอมีรสชาติพออย่างเงี้ยตบๆมาหน่อยกดเกลือไปพริกมาด้านมันพริกด้านมันอันไขมันด้วยนี่ กดมาหน่อยแล้วอีกฝั่งนึงนี่ ตาม
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะกรอบนะพริกไทยตัวเนี้ย
ครับผมใส่เยอะขนาดนี้กรอบแหละปูไปเลยโอเคในระหว่างที่โบกำลังหมักเนื้ออยู่ผมจะทำการใส่น้ำซอสสุกี้ยากิ
น้ำซุป
น้ำซอสใส่เข้าไป อุ้ยหอมมากเป็นซอสน้ำดำซุปน้ำดำของเราแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมเหล้า
ใส่เยอะๆอันเนี้ยใส่เยอะ
มิริน ไม่นิดเดียวพอมันจะเพิ่มความกลมกล่อมให้อาหารของเราเหมือนญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นโอเคแล้วนี้เราก็ผัดหอมต่ออีกนิดนึงให้มันง่วนๆให้ตัวซอสมันซึมเข้าไปในหอมจบเลยตัวซอสของเรา
ๆเราปรุงแค่นี้เองเหรอคะ
ใช่คือหลักสูตรญี่ปุ่นมันไม่ต้องอะไรมากมาย
มันทำง่ายเนาะ
ง่าย
แต่ทำไมเราไปซื้อกินแพงแพง
ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ถูกเหมือนกันลองเอาไปทำตามมาได้ผมง่ายมากๆกับการทำข้าวหน้าเนื้ออะไรพวกนี้โอเคเราเพิ่มน้ำเปล่าไปสักเล็กน้อยผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นไปผมแอบลองชิมดูแล้วมันเค็มไปใส่ไปนิดนึงพอแล้วก็เคี่ยวต่อจนกว่ามันจะนัวครับผม โอเค ได้แล้วน้ำซุปของเราเอาไว้ราดว้าวอ่ะเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาราดข้าวระหว่างนั้นเอาไปล้างครับผมและเดี๋ยวเรามาเซียเนื้อกันครับผมโอเคครับผมหลังจากเราเคลียร์กระทะเรามาจัดการเซียเนื้อกันดีกว่าน้ำมันมะกอกสักเล็กน้อยเพิ่มความหอมของเนื้อครับผม พออย่าไปใส่เยอะเปลืองมันจะหมดแล้วเราให้มันอ่ะไปตักข้าวมันรอเลยขอหอมๆเลย
เอาอันนี้ไว้ข้างหรือไว้ตรงกลาง
ไว้ข้าวไว้ตรงกลางเลยข้าวฟูทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเนื้อวางเรียงคุณตรงกลางล่างมาเป็นภูเขาไฟฟูจิเดี๋ยวอ่ะในระหว่างที่ผมให้โบตักข้าวเป็นภูเขาไฟฟูจิกระทะเราได้ยังวะอุณหภูมิมันไม่ค่อยได้เลยอ๋อเราไม่ได้เปิดเตาเอาแบบควันท่วมๆนั้นลงเสียสักประมาณข้างละประมาณ 2-3 นาทีพอเอาแบบแรงๆเลยแม่มาดูควบคุมการผลิตอยู่แม่ว่าอย่าทำเนื้อสุกนะแม่จะต้องกินดิบ
แม่หิวตอนนี้เวอร์
เอาแม่หิวแม่หิวโอเคมาได้แล้วไปจัดการไป เซียไปเลยนิ่งๆไปเลยผมรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่ว่ะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณข้างละประมาณ4 นาที5 นาทีเลยด้วยซ้ำ เฮ้ยเธอกลิ่นพริกไทยหอมมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่าหอมที่สุดในโลก
เขานี่ใคร
เขาว่ากันว่า
อ๋อ อ่ะโอ้ยใหญ่เกินดูแบบอลังการงานสร้างนะเอาจี่ให้เกรียมๆเลย มาผมว่าน่าจะได้แล้วแหละเราเอาแค่เกรียมๆพอเพราะว่าเนื้อพิคันย่ามันต้องกินแบบแร่ๆ โอ้โหโคตรน่ากินเอาเป็นมีเดียมแรนี่ทุกคน เนื้อยักษ์เอาจริงเนื้อชิ้นนี้ไปซื้อที่ร้านนี่โอ้โหกี่บาทกันเนี่ยสันนอกใหญ่ขนาดนี้ทีนี้ก็เกือบเกือบครึ่งโลครับผมประมาณ4 ขีดกว่า5 ขีดในระหว่างนี้ เราใส่เนยเข้าไปเล็กน้อยเพิ่มความหอมของตัวเนื้ออะไร
โห หอม
เกียมเกียม ราดลงไป
อืม
สำหรับใครที่สนใจตู้เย็น Electrolux เนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1 ซื้อตู้เย็นแถมไมโครเวฟตั้งแต่วันนี้ถึง31พฤษภาคมและสามารถผ่อนได้10เดือนรับประกันเพิ่มเป็น4ปีรับประกันตู้เย็น4 ปีปกติตู้เย็นส่วนใหญ่จะรับประกัน3ปีอันนี้4 ปี
ฮะ อ๋อเหรอ 3 ปี อันนี้4 ปี
ใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามที่จุดขายได้เลยตอนนี้เราเป็นยังไงเราช้อนไปไหนแล้ววะรีบเลยนี่เรามีเทอร์โมมิเตอร์
มันค่อยๆขึ้นแล้ว
40อยู่ยังดิบอยู่ต้อง50 54
นี่ไงค่อยๆขึ้นแล้วปักไว้เลยได้ไหม
เอามาได้ดูซิเป็นยังไงบ้าง
คีบได้ไหม
โอ้ย
โห
เดือดอะขอจี่มันให้มันเกรียมๆตอนนี้ควันขโมงชงเฉงไปด้วยเนื้อครับผมคนดูทางบ้านถ้าดูตอนดึกๆก็อาจจะต้องออกไปหาซื้อเนื้อย่างกินกันนะครับผมเองผมดูคลิปผมก็ยังหิวเลยเนื้อเนี่ยพอเอาขึ้น ชึบ อุ้ยเราจะทำการพักเนื้อไว้10นาทีครับผมและเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่วู้ หลังจากที่เราพักเนื้อผมไม่แน่ใจว่ากี่นาทีผมรู้สึกว่าเวลาการพักเนื้อเนี่ยเป็นเวลาที่มีค่าสำหรับผมมากเลยคือมันทำเสร็จแล้วแต่มันอยู่ตรงหน้าแต่มันไม่ได้กินผมเลยรู้สึกว่าผมเสียเวลาการพักเนื้อไปแบบว่าเปล่าประโยชน์ซัดเลยแล้วกันขอดูเนื้อก่อนแล้วกันอะไร
จะได้แล้วแหละ เขาต้องเอานี้โปะก่อนไหม
ราดน้ำอันดับแรกเดี๋ยวเราราดน้ำตัวซอสเนี่ยอันนี้ก็
อันนี้โปะตรงกลาง
โรยเลยทั่วเอาให้ทั่วไม่ตรงกลางเอาให้ทั่วเอาให้ทั่วทั่วทั่วระยะวันนี้สวยๆสวยๆนะขยายมันนั่นแหละ แล้วก็เอาช้อนราดน้ำราดทั่วโอเคโอเค พอละมาลุ้นดูว่ามันจะเป็นอย่างไร โอ้ย
โอ้ อุ้ยกำลังพอดีกินเนาะมาเนาะ
เอาไปวางไป
น่ากินจัง
สีโคตรสวย
มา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 ดูมามาดู
โอ้ย อุ้ยน้ำลายไหลเป็นโอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะหิวแล้วว่ะต้องถ่าย insert อีกเนี่ย
เป็นตา
อร่อยมากเลย อร่อย วู้ อ่ะงั้นเราไปดู insert ครับผม โอเคมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการกิน อันนี้ผมใส่อันนี้เขาเรียกว่าหอมเจียวทอดเข้าไปเพิ่มไปด้วยเพิ่มมิติเพิ่มรสชาติขอเปิดก่อนเลยวิธีการกิน
แต่ต้อง ต้องกินยังไง
ดูแล้วทำแล้วนำไปใช้
ดูแล้วจำไม่ให้ดูแล้วทำ
เอาเหรอดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ช่างมันแหวกไข่ออกมาแหวกไข่ออกมา
ดูแล้วจำเอาไปใช้
แล้วเราราดน้ำตรงไข่ที่อยู่ข้างในเยิ้มๆของเราเนี่ย เฮ้ยคือน้ำลายได้ยินเสียงเว้ยเราราดน้ำไข่ไปตรงเนื้ออย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็ตักเนื้อขึ้นมา
แล้ววาซาบิ
โปะวาซาบิไปหน่อย
หอมมาหอมหอม
บับเข้าไปนี่แหละ ใหญ่ไปนะเนื้อ
เป็นไงอ่ะ
โคตรอร่อย
กินบ้าง อือหือ
จังหวะนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
กลิ่นเนื้อเข้มมากเลยอ่ะ
เนื้อดี
อืม
รสชาติซอสเราก็ดีไข่ดองญี่ปุ่นเราก็เวลากำลังดีกำลังแบบว่าเป็นเนื้อครีมเนี่ยเป็นแบบเนื้อครีมอย่างเงี้ยเราก็มากินกับตัวเนื้อคือทุกอย่างมันเรียกว่าลงตัว
อืม
perfect แบบเป็นท่าดีเจภูมิเลย
เอออร่อยอ่ะเออข้าวกับซอสอร่อย
อันนี้กินด้วยนะกล้อง
อืม
โคตรดีไข่ดองก็ดี
สั่งมากินบ่อยๆได้ไหมอ่ะ
พูดเลยคลิปไหนที่อร่อยนะคลิปค่อนข้างเงียบนะตอนกินกันนะเหมือนออฟฟิศเหมือนกันทุกคนเงียบหมดเลยไม่ค่อยคุยอะไรกันเลยตั้งหน้าตั้งตากินกันนะ
เลยใช่ไหม
เรื่องเดียวโอเคฝากไปด้วยผมกับตู้เย็น Electrolux แบรนด์พรีเมียมจากสวีเดนครับผมมั่นใจในคุณภาพครับผมทนทานและออกแบบให้ใช้งานง่ายดีเยี่ยมที่สุดเลยฝากไว้ด้วยตู้เย็นเราจะได้มีผู้ใหญ่ใจดีมาอีกครับผมอ่ะมาลองกินกันดูมาที่มา เนื้อโทโมฮอคใช่ไหมที่ออฟฟิศอันนี้กูให้ masterpiece ของปีนี้เลย
เฮ้ย
จริง
ปีแล้วของโทโมฮอค
อร่อยอร่อยจัดลองกินดูกินกับข้าวใส่วาซาบิมีหอมที่พูดมาถ้าครบคำเดียวอ่ะอร่อย เฮ้ยไปแล้ววะ
เนื้อเน้นๆอ่ะ
เน้นเหรอ The best of
The best of เคี้ยว เคี้ยวอยู่
Play of the Year เป็นอันดับหนึ่งของปีนี้
อืม
เนื้อพิคันย่าอะไรเท่
อร่อยเนื้อโหด
อร่อย
เนื้อโหด
เออเนื้อโหด
เนื้อโหดจริง
กินเนี่ยไข่ดองไข่ดอง
ไข่ไข่
อันนี้เป็นไข่ดองสไตล์ญี่ปุ่นมันจะมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นลองกินดูกินไข่ดองดู
เนื้อครีมเนาะเนื้อครีม
เนื้อครีมเนื้อครีม12ชั่วโมงกำลังดีอ่ะโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแนวนี้หรืออยากให้เราทำเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วทำตกกันแล้วเราอะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไปให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับเนื้อพิคันย่าของเราครับผมเย้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาออกมาอีกนะทำอีก
ทำอีกเหรอไม่พอเหรอ
ไม่พอ
วู้ฮู้